ทำงานครับี่มาค่ะพี่โนเชิญเลยค่ะเชิญิงค่ะไม่เอาพี่โนเลยค่ะคนแก่ค่ะไม่ใช่กูกูผูดูแลการผลิตเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะอ่อนแอร์กันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ทำพิธีบวงสวงใหญ่รับวันนี้ก็เป็นเลิกที่ดีก็เลยน้องๆครบเลิกดีก็เลย วันนี้มาร่วมกันนะครับค่ะจริงๆวันนี้บวงสวงสองสองอันเนาะทั้งละครบ่วงวิมาราแล้วก็รายการเฮลโลสุดตาด้วยทก็่ากฝากไปเลยอีกหนึ่งรายการนะครับที่เรามาทําร่วมกับช่องเจ็ดนะครับโดยนีโน่บราเดอร์สนะครับก็เปลี่ยนรูปแบบของของรายการนะครับให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นพิธีกรเดิมครับโน่นุ้ยแอร์ครับผมอันนี้ฝากด้วยค่ะแล้วก็บ่วงวิมาลานี่ถามหนิงเลยครับวันนี้เต็มเต็มครับค่ะแม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโอ้ ยังไงคะเด็กๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาสองร้อนกับสองหนาวอ่ะครับสองปีครับสองปีกว่า <c oughs> เป็นละครที่แบบว่าถ่ายทํายาวนานมากมากจริงๆค่ะแล้วก็ที่เราเห็นกันในทีเซอร์ก็ต้องคุณมิกทองระยะใช้คําว่าเลยนะคะอันนั้นแค่ถ้วยน้าจิ้มครับถ้วยน้าจิม้ม <c oughs> ยังไม่ถึงกับน้ำจิ้มนะอันนั้นแค่ถ้วยน้ำจิ้มเองนะค่ะใช่เป็นละครที่รวมพระนางเยอะสุดเป็นละครที่รวมพระนางเยอะสุดจริงป้ะ ก็เกือบเกือบจะเยอะที่สุดเกือบจะเยอะที่สุดนะครับแต่ไม่กล้าบอกว่าเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าก็ได้รับความรู้มือจากน้องๆทุกคนนะครับก็สุดยอดนะหนิงนะก็ฝากติดตามนะคะวันที่วันจันทร์ที่15สิงหาคมนะคะวันแอวันแรกเลยใช่สองทุ่มครึ่งค่ะมันจะแซบขนาดไหนคะเด็กๆเอาทางนี้บ้างเจ้าตัวแซบทั้งหลายอ่ะแซบขนาดไหนก็ ก็ไม่เคยเล่นอะไรที่แบบขนาดนี้มาก่อนอะเรื่องนี้ก็เต็มที่มากๆค่ะจริงๆไม่ใช่แค่หนูที่แซบนะมันก็แบบมีอีกหลายๆคนแล้วก็เนี่ยคู่คู่นี้เขาก็มีความแบบน่ารักคนแซบเหมือนกันค่ะที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยแซบทุกคนแลยครับคุณแอนดรูว์คะแซบขนาดไหนคะคุณช่วยมาบอกในไม์สิคะพาร์ทกคุณแซบขนาดไหนคะทุกครั้งไม่เห็นตีนพี่จริงเหรอครับเอาจริงเอาไว้เดี๋ยวพี่จะบวชให้นะครับผม บอกเลยว่าความแซบนี่ผมรับประกันแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวร้ายสี่ตัวเต็งบอกเลยว่าทั้งเรื่องแทบไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะครับผมไหุ่้คุุณไม่ดีไม่ได้เล่นเรื่องนี้นี่นี่นีโน่มารับเชิญตอนเดียวก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเพราะหุ่นไม่ดีมุกมุกดาไม่ถด้ตอดเสื้อมุกดาทำไมนะแซบยังไงนะที่เห็นบอกว่าเราเราทำอะไรไม่ได้เลยคือโอ้แม่คือถ้าคนดูเห็นนะคุณดูาจเงี้ยคุณหนูก็พูดไกหนูไม่เคยชอบไหม จะไม่เล่นละครหรบพี่ข้ากลัวคือเป็นซีนที่แบบก็ก็เป็นซีนที่ยากสำหรับผู้หญิงค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วฝากผลงานคนนี้นะครับนางเอกใหม่ของผมนะครับลีนาอีกคนหนึ่งนะครับฝากไว้เลยคอยดูบทบาทของเธอในการเล่นละครเรื่องนี้ด้วยและจะรักเธอ,อคพูดถึงการปะทะอารมณ์กันร,ระหว่างสอง อยังไงบ้างเรื่องนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคเป้ยังไงบ้างค่ะก็ก็ก็สู้กันเต็มที่มากมากค่ะคือพี่เปี้ยวคือเขาสายตาเขาฟาดอยู่แล้วต่อให้เขามองนิ่งๆก็คือหงอได้แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะพยายามเต็มที่แล้วก็ได้เห็นความฟาดระหว่างวิมาลากับอ่อนปิยาแน่นอนค่ะครับแล้วก็โดนเปี้ยวโดนลุมนะครับเรื่องนี้ฟาดกับบุกดาฟาดกับครูเป้ดูระบทบาทของแต่ละคนเล่นผมว่า แซ่บอะครับแซ่บมากๆเป้ก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นอย่างนี้มาก่อนก็ได้ได้ไดเห็นก็ยอมรับเลยว่าสุดยอดส่วนเปียวก็เหมือนกันคราวนี้มันแซ่บกว่าเรื่ององื่นๆเยอะ <c oughs> นะครับก็ต้องดูว่าแซ่บยังไงไม่บอกดีกว่ามันแซ่บมากค่ะที่มีเขาบอกว่าคเรื่องที่มีเรื่องอะไรคะครับ <kung> <divide S 1> พี่มิก <slightly> ค <cheers> ุ้มคุ้มครับผมคุ้มมากนะเฮ้ยคุ้มหรือเปลืองตัวครับตอนนี้ว่าเปลืองตัวเอ่านะครับคุ้มครับคุ้มเอาตอนเวลาทำบทไม่เห็นบอกกับพี่อย่างนี้เลยว่าเปลืองตัวบอกเอาอีกเอาอีกป้าเราพูดออกไมาได้หรอออร่ะ่่แลล้วมีีพหายคน่วมิกระใช่ก็ยังมีพี่นัทก็เป็นหนึ่งในผัวของอ่อนปียาดชักทีมอ่อนปียาแล้วก็มีคุณแอนดรูนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสามีคุณอนปียาและใครอีกอะมีสามีคุณอนปียาคุณบีมคุณบีมคุณป๊อกโอ้โหเพียบอะค่ะและนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นการดึงพี่นัทพี่ป๊อกพี่บีมกลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดในรอบหลายๆปีเลยเนาะเป็นสิบปีที่นักแสดงสามท่านไม่ได้กลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดเลยก็ขอบคุณนะคะสามคนแล้วก็มีน้องเมฆจุติกับนิกีต้อยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยฮะมอยู่ี่ครับอ่าตัวร้ายของเราน้องสานะคะอีกคนนึงแล้วก็ฝากน้องใหม่ทศด้วยค่ะ แล้วก็ที่สําคัญฝากพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะคุณปรินปารามิตรมาเอ่อปรินปารามิตรมาตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะตอนหนึ่งก็มาแล้วค่ะคือจากบทเดิมทีเขามีห้าใช่ป่ะไปเปมาเขาอยู่ทั้งเรื่องค่ะเขาเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเรานะใช่เพราะเขาเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเรานะสองคนนั้นอ่ะเพราะว่าห้าตอนใบเป็นสิบทั้งเรื่องอ่ะปาริตากัมีโน่ก็เหลือแต่อย่าพูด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 อย่า เอาเป็นว่าเข้าเนื้องั้นเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเราสองคนนี้อ๋อมีพี่มิวสุประสิทธิ์อีกคนนึงก็เป็นอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งที่เอามาฝากแฟนๆละครช่องเจ็ดเพราะอะไรเลยคนก็อยากเห็นพี่มิวเนาะพี่มิวก็มาฟาดฟันกับพี่มิกก็ดูว่าผู้ชายหล่อๆสองคนเวลาเขาต่อยกันเป็นยังไงค่ะค่ะคนน่าติดตามนะค่ะก็ฝากบวงวิมาลาด้วยค่ะสนุกครับรับรองครับครับขอบคุณนะคะ